กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับเรื่องหญิงสหายของนางวิสาขาภาคห้านะครับ เริ่มตั้งแต่สาวัตถียังกิระปัญจสตากุระกุระปุตตาเป็นต้นไป ดังได้สดับมากุลบุตรห้าร้อยคนในพระนครสาวัตถีได้มอบภริยาของตนของตนกะนางวิสาขามหาอุบาสิกาด้วยมุ่งหมายว่าด้วยอุบายอย่างนี้ภริยาเหล่านี้จักเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท สาวัตถียังกิระปัญจสตากุลปุตตา เอวังอิมาอัปมาทวิหารินิโยวิหารินิโยภวิสันติ อัตโนอัตโนภริยาโยวิสาขัง มหาอุปาสิกังปฏิชาเปสุง มอบให้นะปฏิชาเปสุงเนี่ย ได้มอบภริยาของตน ปฏิชาเปสุง ดังนางวิสาขาให้รับพร้อมมั้ง ยัง นะ ยังนางวิสาขาให้รับพร้อมซึ่งภริยาของตน ปฏิชาเปสุงเลยนะ ยังนางวิสาขาให้รับพร้อมแล้วซึ่งภริยาของตนเอยตรงนี้แหละเหมือนออกวิชาแปลนะ สมัยแปลประโยคสามอ่ะ เพราะว่าซึ่งมันต้องยังกะสิ้นซึ่งนะ ยังกะสิ้นซึ่งเลยตัวเนี้ยมันก็เอาซึ่งวางไว้หน้าไงผมแปลผิดสัมพันธ์นะครับเนี่ยจำได้อยู่เพราะว่าผมไปท่องเอาไว้ว่ายังกะสิ้นซึ่งคือเวลาจะแปลไอ้ตัวไหนเป็นซึ่งตัวไหนเป็นยังเนี่ย และปฏิชาแปลสูงที่แรกก็ผมก็แปลว่าให้รับพร้อมนี่แหละแล้วครั้งผมไปเปลี่ยนคำแปลใหม่ ก็เลยผิดสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ผิดศัพท์ปฏิชาแปลสูงด้วยนะครับจำได้อยู่ตรงนี้โดนสามคะแนนนะทำไมเรียนประโยคสามอ่ะแต่ก็สอบมาได้นะก็ผ่านมาได้ผิดตรงนี้แห่งหนึ่งแล้วก็ผิดตรงไหนอีกแห่งหนึ่งผิดแค่สองแห่งเองที่จำได้นะครับเรื่องนี้แหละ ปฏิฉาเปสูงนะให้รับพร้อมนะครับ ก็แปลว่ามอบให้นะ มอบซึ่งภริยาของตนกัดนางวิสาขา แต่นี่บาลีมันน่าจะเป็นนาเปนะ ก็แปลไม่ตรงนะก็แปลล่มนะครับ หญิงเหล่านั้นเมื่อไปสวนก็ดีเมื่อไปสวนก็ดีไปวิหารก็ดีย่อมไปกับนางวิสาขานั่นแหละ ตาวิยานังวาวิหารังวาคัจฉันติโยตายะสัตทิงคัจฉันติ ในคราวหนึ่งเมื่อเขาโฆษณากรรม เขาโฆษณาการมหรสพว่า จักมีการมหรสพเกี่ยวกับสุราตลอดเจ็ดวันหญิงเหล่านั้นก็จัดเตรียมสุราเพื่อสามีของตนของตน ตาเอกสมิงกาเลสัต ตาหังสุราชโนการฉลองสุรานะภวิสติ ชะเนสังคุเถอันเขาเป่าร้องนะอัตโนอัตโนสามิกานังสุรังปฏิยาเทสงตระเตรียมนะ ยะยะตะธาตุมั้งตัวเนี้ย แปลงแปลงตะเป็นทะยังไงนี่แหละนะยะตะ แล้วก็เป็นยะทะนะครับ สามีเหล่านั้นเล่นมหรสพเกี่ยวกับสุราตลอดเจ็ดวันในวันที่แปด ได้ออกไปเพื่อทำการงานเตสตาหังสุราชนังกีระกีริตวา สัตตเมทิวเส กัมมันตะกิริยายะกัมมันตะกิริยายะนิขันตาอะขมังสุหญิงแม้เหล่านั้นหารือกันว่าพวกเราไม่ได้ดื่มสุราต่อหน้าสามีก็สุราที่เหลือยังมีอยู่ เราทั้งหลายจักดื่มสุรานี้ด้วยวิธีที่สามีเหล่านั้นจะไม่รู้ดังนี้แล้ว ตาปิอิทิโยมะยังสามิกานังสัมมุขาสุรังปาตุง นะละ พิมหา อาวาเสสะสุราจะอัตถิ จึงไปสำนักของนางวิสาขากล่าวว่าแม่เจ้าดิฉันทั้งหลายปรารถนาจะชมสวนอิมังยะถาเตนะชานันติตะถาปวิสสามะ วิสาขายาสันติกังคันตวา อิจฉามะไอเยอุยยานังทัตทุงวัตวา เมื่อนางวิสาขาตอบว่าดีละแม่ทั้งหลายถ้าเช่นนั้นจงทำกิจที่สมควรแล้วที่สมควรทำเสร็จแล้วจึงออกไปสาธุอัมมา เตนะอีกัตตภะกิจจานิกัตตวานิคมทะอุเต ได้ไปพร้อมกับนางวิสาขานั้นซ่อนสุรา ไปด้วยอาการอันมิดชิดดื่มเมาแล้วเที่ยวไปในสวน ตายะสัตถิงคันตวาปฏิชนาการเรนะ สุรังนีหราเปตวาวิยาเนปิวิตวา มัตตาวิจริงสุมัตตานีกับมัทธาตุในความเมานะลงตาปัจจัย แปลงตาเป็นตตะลบทะนะ เหมือนทหารจับช้างป่านะมัทธาตุแล้วก็ลบทหารไปแปลงตาเป็นตตะ นางวิสาขาคิดว่าหญิงเหล่านี้ทำกรรมไม่สมควรคราวนี้ถึงพวกเดรัจฉีก็จักติเตียนว่าสาวิกาทั้งหลายของพระสมณะโคดมดื่มสุราย่อมเที่ยวไป วิสาขา อายุตังอิมาหิกตัง อิธานิสมณะสาโคตมัสสะสาวิกาสุรังปิวิตวาวิจรันตีอิทิยาปิครหันครหิสันติครหิสันติจินเตตวา ตาอิทิโยอาหะจึงกล่าวกับหญิงเหล่านั้นว่านี่แม่ แม่นี่แน่แม่เธอทั้งหลายทำกรรมไม่สมควรพลอยให้เกิดอัปยศแก่ฉันด้วย ถึงสามีก็จะโกรธพวกเธอบัดนี้พวกเธอจะทำอย่างไรกัน ตาอิทิโยอาหาอามะอามาอายุตังโวกตังอายุตังโวกตัง มะมะปีอายโสอุปาทิโตอุปาทิโตสามิกาโวกุชิตสันติอิธานิกิงกริสตะ หญิงเหล่านั้นตอบว่าแม่เจ้าดิฉันทั้งหลายจักแสดงอาการลวงว่าเป็นไข้ คีลานะบวกอาระยังนะคีลานาระยังทัตสยิตสามะไอเย นางวิสาขาจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นพวกเธอจะปรากฏด้วยกรรมของตน เตนะอิปัญญายิสถะสะเกนะกัมเมนะหญิงเหล่านั้นไปถึงเรือนแล้วทำท่าลวงว่าเป็นไข้ ตาเคหังคันตวากีลานากีลานาและยัง กะลิงสุทีนั้นสามีของหญิงเหล่านั้นถามว่าหญิงชื่อนี้และชื่อนี้ไปไหน ได้ยินว่าเป็นไข้ ก็กำหนดจับได้ว่าพวกนี้จักดื่มสุราที่เหลือเป็นแน่จึงได้ทุบตีหญิงเหล่านั้นให้ถึงความเสื่อมแล้วให้ถึงความเสื่อมเสีย อัฏฐตานังไอ้ตาสังนี่อัฏฐตาสังสามิกา อิถันนามะอิถันนามานะอิถันนามาจะอิถันนามาจะกะหัง ปุจิตวาขีลานาสุตตวาอัฏฐาแน่แท้นะ เอตาหิอวเสสสุราปีตาภวิสติสันลักเขตวาตาโปเทตวา อนะพยสนะภาวังอนะพยสนังนะความฉิบหายความเสื่อมเสียไม่ใช่ประโยชน์อนะยัพพนังอนะยัพพยสนังอนะยัพพยสนังปาเปสุง ให้ถึงความเสื่อมเสียนะอนะยัพพนะอายัพพยสนังปาเปสุง ในคราวมหรสพแม้อื่นอีกหญิงเหล่านั้นอยากดื่มสุราเหมือนอย่างนั้นจึงเข้าไปหานางวิสาขากล่าวว่าแม่เจ้าโปรดพาดิฉันไปชมสวนเถิดถูกนางห้ามว่าแม้ในคราวก่อนเธอทั้งหลายทำให้อัปยศแก่ฉันไปเองเถอะฉันจะไม่พาเธอทั้งหลายไปละ ก็ได้พูดเอาใจว่าทีนี้พวกดิฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วเข้าไปหานางวิสาขานั้นพูดใหม่ว่าแม่เจ้าดิฉันทั้งหลายประสงค์จะทำการจะทำพุทธบูชาขอจงพาดิฉันทั้งหลายไปวิหารเถิด ตาอาปรัสมิงปิ ชนะวาเรตะเทวะสุรังปาตุปาตุกามาวิสาขังอุปสังกมิตวาไอเยอุยานังโนเนหิวัตวาปุเพปิเมตุเหหิอายโสอุปาทิโต คัจฉะทะนะโวอังเนสามิตายะปฏิคิตาอิธานิ เอวังนกริสามะ สมัสสาเปตวาปุนังอุปสังกมิตวาอาหังสุไอเยพุทธะปูชังปาตุกามหะปาตุกามหะปาตุกามาอัมหะนะลบลบอะสิคัตอะเป็นอาจริงกามามหะก็ได้นะ มออามาแล้วก็ มหะคุมมหะก็ทำสังโยกอะปาตุกามัมมหะก็ได้ปาตุกามามหะก็ได้ วิหารังโนเนหิ นางจึงพูดว่าแน่แม่เจ้า บัดนี้สมควรเธอทั้งหลายจงไปจงไปจัดแจงเตรียมตัวเถิดอิธานิอัมมายุชติ บัดนี้สมควรใช่ไหม อิธานิเป็นประธานนะยุชติก็เป็นตัวคุมนะครับ เขาเรียกว่าเอากาลสัตมีเป็นประธานเธอทั้งหลายจงไปคัจฉถะจงตระเตรียมตัว ปริวัติฉังนะปริวัติฉังกโรธะ จงไปกระทำซึ่งการตระเตรียมนะปริวัติฉัง หญิงเหล่านั้น ให้คนถือของหอมมีระเบียบดอกไม้เป็นต้นด้วยพระอบ หิ้วขวดมีสันฐานดุจกำมือซึ่งเต็มไปด้วยสุราด้วยมือทั้งสองคุมผ้าผืนใหญ่เข้าไปหานางวิสาขาแล้วเข้าไปวิหารพร้อมกับวิสาขานั้นนั่งณส่วนข้างหนึ่ง ตา จังโกตะเกหิจังโกตะเกหิคันธมาราตินิคาหาเปตวาสุราปุเน มุตถิวารเกมีสันฐานเพียงดังขวดนะมุตถิวารเก คันอาหัตเถหิโอรัมพิตวาโอรัมเพตวาโอรัมเพตวามะมหาปเต ปารุปิตวา วิสาขังอุปสังกมิตวาตายะสติงวิหารังปวิสมานาเอกมันตังนิสีทิมุตถิวารเกหิสุรังปิวิตวาวารเกฉัดเดตวาธรรมสภายังสัตถุปุระโตนิสีทิวารเกนี่ขวดนะครับวารเกมุตถิวารเกมีสันฐานเพียงดังขวด ขวดมีสันฐานดุจกำมือนะมุตถิตัวนี้แปลว่ากำมือ นางวิสาขากราบทูลว่าพระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงแสดงธรรมแก่หญิงเหล่านี้วิสาขาอิมาสังปันเตธัมมังกเถทะ ฝ่ายหญิงเหล่านั้นมีตัวสั่นเทิมอยู่ด้วยฤทธิ์เมาเกิดความคิดขึ้นว่าเราทั้งหลายจักฟ้อนเราทั้งหลายจักขับ ตาปิมะทะเวเทนะกัมปะมานะสลีรา นัจจิตสามะคายิตสามะจิตตังอุปาเทสุง นางยังจิตอุปาเทสุงให้เกิดขึ้นว่านัจจักอ่านัจจะแปลว่าลำนะนัจจิตสามะพวกเราจักลำคายะแปลว่าขับ คายิตสามะพวกเราจักขับ มะทะเวเคนะสันด้วยความเมาเวคะเนี่ยแปลว่าสัน กับปะมานะสรีรามีสละมีสรีนะมีสรีละกัมปนาต กัปปะตัวเนี่ย แปลว่าสั่นเทิมนะกัมปนาตเนี่ยสั่นเทิม ด้วยความเมา ด้วยกำลังแห่งความเมาอ่ะไอเวคะก็แปลว่าฤทธิ์ก็ได้กำลังก็ได้ฤทธิ์แห่งความเมา ลำดับนั้นเทวดาองค์หนึ่งซึ่งนับเนื่องอยู่ในหมู่มารคิดว่าบัดนี้เราจักสิงในสรีระของหญิงเหล่านี้แล้วจักแสดงอาการอันแปลก ตรงพระพักตร์ของพระสมณโคดมแล้วเข้าสิงในสรีระของหญิงเหล่านั้นอเถกามาระกายิกาเทวตามาระกายิกาเนี่ยแปลว่านับเนื่องนะกายิกา อิธานิอิมาสังสรีเรสุอาทิมุตจิตวาสมนัสสะโคตมัสสะปุระโตวิปการังทัสเสสามิจินเตตวา ตาสังสรีเรสุอธิมุตจินะ เทวดาคนเดียวนะครับอธิมุตจิเนี่ยแปลว่าจะสิงสิงแล้วนะ เทวดาคนเดียวแต่สิงในหลายๆร่างนะ ทีเนี้ยมันก็จะแปลกใช่ไหมเทวดาคนเดียวทำไมถึงสิงได้หลายร่าง เนี่ย อธิมุตจิตวาเนี่ยนะ เราจักสิงในสรีระทั้งหลายของหญิงเหล่านี้ ก็แปลว่าเทวดาตนเดียวเนี่ยเนรมิต ตัวเองให้เป็นหลายๆตนนะเพื่อจะเข้าสิงในสรีระของหญิงเหล่านี้ จริงๆตรงนี้ถ้าเราคิดให้มันแบบตรงกับเหตุผลสักนิดนึงโดยที่ว่าไม่เชื่อเทวดา ไม่เชื่อสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยหญิงเหล่านี้อาจจะมี กิริยาเหล่านี้ด้วยตัวเองก็ได้นะก็คือคนเมาอ่ะนะ ก็คิดจะฟ้อนก็ฟ้อนคิดจะลำก็ลำอ่ะนะนัตจิตสามะคายิสามะจริงๆก็ถ้าเรา ไม่นับถือเทวดาแล้วก็ไม่ไม่เชื่อในสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้อ่ะก็ไม่เป็นไร ก็เทวดาอาจจะมีมาสิงจริง ก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะไม่ได้มีเทวดาจริงก็ได้แต่พระอรรถกถาจารย์ท่านก็เล่ามาเพราะว่าคนที่ คนที่จะศึกษาพระธรรมมีหลายจริตนะ บางคนก็เชื่อภูตผีปีศาจเชื่อเทวดาพอมีเรื่องเทวดาเรื่องพระพรหมเรื่องพระอินทร์พระพรหม เข้ามาเรื่องพระเจ้าเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเลื่อมใสความเชื่อที่จะศึกษานะแต่อย่างบางคนเนี่ยนะเขาศึกษามาดีแล้วเขาก็เขาก็เฉยๆนะ ก็อาจจะไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ได้เป็นไรพระเจ้าไม่ได้บังคับให้เชื่อนะ ฮัลโหล ครับ ครับใช่ใช่ครับ ครับครับ ได้ครับได้ครับโอเคครับ บรรดาหญิงเหล่านั้นบางพวกจะเริ่มปรบ มือหัวเราะจะเริ่มปรบมือหัวเราะบางพวกเริ่มจะฟ้อน ตรงพระพักของพระศาสดาตาสุเอกัจจาสัตถุปุระโตปานิงปหริตวา หะสิตุง บางพวกก็เอกัจจานะครับบรรดาก็ตาสุนะครับถอนออกมา จะเริ่มปรบมือหัวเราะ อ่าก็ เริ่มก็ต้องอารพิงสุต้องใส่อารพิงสุเข้ามานะถ้าเราจะแต่งให้เป็นประโยคเต็ม บางพวกก็ คำว่าจะตัวนี้เหรอ จะเริ่มจะตัวนี้เขาแปลอาบหาสีตุงนะเพราะตุงมันแปลว่าจะนะฉะนั้นก็เป็น เอ่อเต็มๆก็คือปานิงปหาลิตวาหาสีตุงอารพิงสุอย่างนี้นะแล้วก็แปลอาบว่าจะเริ่ม ปหาลิตวาปรบปานิงซึ่งมือหาสีตุงหัวเราะ แล้วอย่างนี้นะเขาก็ไม่ได้ออกแล้วนะแต่จริงๆต้องแต่งอารพิงสุเข้ามา รับประทานในความเริ่มนะรอเรือพอสำเภารอพอรอพอเริ่มมีอาบทหน้าด้วย นะครับรอพอรอพอเริ่ม บางพวกเอกจานัตจิตุงอารพิงสุเริ่มเพื่อจะฟ้อนนัตจิตุง หะสิตุงเนี่ยหัวเราะนะปรบมือแล้วก็หัวเราะหะสะท่าในความหัวเราะนะ หะสะท่า เอ่อถ้าจะแปลว่าหัวเราะแล้วก็หะสิตังนะ หะสิตัง แปลว่าหัวเราะแล้วหะสิตังนี่ไม่แน่ใจว่ามันจะแปลว่าการหัวเราะได้ไหมนะลงตะปัจจัยอ่ะน่าจะได้เลยนะหะสิตังอันเขาหัวเราะ เขาหัวเราะแล้วหะสิโตอย่างเงี้ย ทีนี้มันสามารถแปลเป็นนามได้ไหมล่ะหะสิตังไม่แน่ใจนะต้องลองเสิร์ชดูนะบางทีมันแปลเป็นนามได้นะลงตาปัจจัยแล้วก็อาจจะแปลเป็นนามได้ด้วยหะสิตังเหมือนคำว่าหะสิตุปาทจิตหะสิ หะสิตุปาทจิต จิตที่ทำให้เกิดการยิ้มแย้มหัวเราะของพระอรหันต์นะนะ พระศาสดาทรงรำพึงว่านี้อย่างไรกันทรงทราบเหตุนั้นแล้วดำริว่าบัดนี้เราจักไม่ให้เทวดาผู้นับเนื่องในหมู่มารได้ช่อง สัทธากิมิทังอาวัชเชนโตพิจารณานะครับพิจารณาทั่ว วัชธาตุอ่า วัดวัชชะเนี่ยแปลว่าโทษนะ พอมีอาอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันแปลว่าพิจารณานะอาวัชเชนโต ตังกาลนางยัตตวานะครับ อะโหล อันนี้เป็นเจมเจมจิวเวอรี่ครับ อ่าครับ อ๋อไม่ทราบอ่ะผมผมผมเป็นเจมเจมจิวเวอรี่จันทบุรีครับ ครับครับ นาอิธานิมาระกายิกานางโอตานางอภิตุงทัสสามิ พระศาสดาทรงทราบเหตุนั้น ที่แรกก็ทรงพิจารณาก่อนนะอาวัชเชนโต นี่อะไรกันใช่ไหมก็กิงอีทางนะครับนี่อะไรกัน ทรงทราบเหตุนั้นแล้วดำริว่าบัดนี้เราจักไม่ให้เทวดาผู้นับเนื่องในหมู่มารได้ช่องทัสสามินะเราณอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเราณอิธานิณทัสสามิเราจักไม่ให้ ละพิตุงเพื่ออันได้โอตารังซึ่งช่องแก ครับแล้วก็แก่เข้าไปณ หิมยาเอตกังกาลังปารมิโยปูเรนเตนะ แล้วก็มาเรื่อยๆนะ อ๋อตรงนี้เปิดโดยโดยอะไรครับเนี่ยเพราะเราเมื่อบำเพ็ญบารมีตลอดกาลเท่านี้ก็หาได้บำเพ็ญเพื่อมุ่ง ให้เทวดาผู้นับเนื่องได้ช่องไม่นะ เพราะ ความที่เรา ลาพตายะนะ ประโยคต่างหากใช่ไหมเนี่ยปูริตาปารมิโยนะ ปูริตานี่ ให้เต็มใช่ไหมอันว่าบารมีทั้งหลาย อามยาอันเราณปูริตาไม่ให้เต็ม เพราะอันนี้ไม่ให้เต็มแล้วเพื่ออันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะก็แปลว่าเพราะเนี่ย เพราะเราเมื่อบำเพ็ญ ปูเรนเตนะนะ เขาก็แปล แปลอา อารัตถายะนี่ก่อนนะอารัตถายะเอ้ยไม่ใช่ที่อาดิลารัตลาพัฒถายะนะครับเนี่ยลาภะ แล้วก็แปลว่าเพราะตรงนี้ก่อนก็ได้ เพราะเรา เพราะความที่เราเมื่อบำเพ็ญ ถูกไหมเนี่ยเพราะเราเมื่อบำเพ็ญไม่ใช่มั้งก็น่าจะแปลหิอะครับเพราะเนี่ยก็แปลหิก่อนนะหิเพราะว่า มะยาเรา ปูเรนเตนะเมื่อบำเพ็ญปารมิโยซึ่งบารมีทั้งหลาย เอตกังลาลางกาลางเอตกังกาลางตลอดการมีประมาณเท่านี้เขาแปลหินะ นะ ปูริตา ก็ บำเพ็ญเนี่ยปูริตาเนี่ยก็บำเพ็ญ เดี๋ยวหน้าก็จะแปลทีหลังนะว่าหาไม่ได้นะ ก็บำเพ็ญเพื่อนะอัฏฐายะ เพื่อประโยชน์จะให้ เทวดาผู้นับเนื่องในหมู่มารมาละกายิกานัง ได้ ซึ่งช่อง ก็หาไม่ได้นะ นะครับ นะก็ค่อยออกมาปฏิเสธวางหน้าไว้ต้นประโยคเลยนะนะหิมยาแล้วก็มาจบที่ปุริตา จริงๆไอ้ตัวปารมิโยเนี่ยมันน่าจะต้องแปลสองครั้งนะ เพราะว่าปารมิโยเป็นประธานของปุริตานะครับ อันนี้เมื่อเขาเข้า เพราะว่าเราเมื่อบำเพ็ญบารมีทั้งหลายจะให้เต็มเนี่ยเหมือนว่าเขาเข้าไปครั้งเดียวแล้วข้างหลังเขาไม่เข้านะ นะครับเพราะว่าปารมิโยเข้ากับปูเรนเตนะแล้วนะ อย่างนั้นเราต้องแปลเสียใหม่นะเราถึงจะแต่งถูก แปลเสียใหม่เพราะเรา เพราะว่านะอ่ะหิเพราะว่า บารมีทั้งหลายเราขึ้นมาก่อนเลยนะเพราะว่า ตรงเนี้ยปูริตาเนี่ยขึ้นบารมีมาปูไอปารมิโยเนี่ยเพราะว่าบารมีทั้งหลาย อ่าปารมิโยนี่แหละแปลไปก่อนเลยก็ได้เพราะว่าบารมีทั้งหลายมะยาอันเรา วูเรตปูเรนเตนะเมื่อจะบำเพ็ญเมื่อเมื่อบำเพ็ญตลอดการเท่านี้เนี่ยปารมิโยแปลไปก่อนเลยแปลให้เป็นประธานของปูริตานะครับ บำเพ็ญแล้วอย่างเงี้ยเพื่ออันได้ซึ่งช่องแก่มารผู้นับเนื่องอ่าแก่แก่เทวดาผู้นับเนื่องในหมู่มารก็หาไม่ได้นะครับ เราก็แต่งสมัยนะ แต่งจากประโยคที่เขาแปลแล้วเนี่ยเราแต่งสมัยให้มันออกตัวไหนเป็นประธานมันชัดเจนนะครับเราจะได้รู้ว่าจะแต่งอะไรเป็นประธาน เพื่อจะให้หญิงเหล่านั้นสังเวชจึงทรงเปล่งพระรัศมีจากพระโรมาระหว่างพระโขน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 ง ตาสังเวเชตุงนะสังเวชตาสังเวเชตุงเพื่อจะให้หญิงเหล่านั้นเกิดความสังเวช วิสัชเชสีจึงทรงเปล่ง รัศมิงรัศมิงลังสิงนะจริงๆมันเป็นรัศมิงก็มีลังลังสิงก็มีนะ มันเป็นรัศมิงก็มีนะดูก่อนอันนี้มีไหมนี่ไงรัศมิงครับเนี่ยรัศมิง หรือลังสิงก็ได้ จาก โลมะโตจากขน แห่ง หน้าผากป่ะ พระมุกกะเนี่ยพระโขนงอ่ะ จาก ขน ในระหว่างคิ้วเหรอ ใช่ไหม ขนระหว่างคิ้ว <laughs> ไม่แน่ใจนะพระโขนงนี่แปลว่าอะไรดีขนง แปลว่าคิ้วหรือเปล่าขนระหว่างคิ้ว ที่ว่าพระอุณาโลมเนี่ยน่าจะใช่แหละ เออเออพระมุกะก็น่าจะแปลว่าคิ้วอ่ะ ฉะนั้นเห็นอุณาโลมเขาจะวางไว้ระหว่างระหว่างคิ้วนะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นจะมีรัศมีนะฉะนั้นอุณาโลมที่อยู่ตรงหน้าผากของพระพุทธรูปที่เขานิยมใส่กันอ่ะเขาเรียกว่าอุณาโลมอะไรนะอุณาโลม เขาจะทำให้เกิดรัศมีตรงนั้นนะเขาเรียกว่าตาที่สาม ท่านใดนั้น ความมืดมนอนธการก็ได้มีแล้วตาวะเทวะอันทการมิ การติมิสาอโหสิ อนธการ ได้มีแล้วศัพท์อะไรบ้างเนี่ยความมืดมนอนธการได้มีแล้ว อันท การติ อิ มิสาตัวนี้มัน แยกมาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว ความมืดมนก็คือ อันทะเนี่ย มืดมนอนธการหรือมันการติ อิสา มิสาอิมิสาป่ะอิมิสา อาจจะเป็นอิมิสาหรือเปล่าตัวเนี้ยนะ ได้มีแล้วในขณะนั้นนะ อันทการติมิสานะอันทการมิอันทการติ มิสามืดมนอนธการได้มีแล้ว ไม่รู้ทำตัวยังไงนะติมิสาลองไปดูกันนะครับเปิดไวยากรณ์ดูหญิงเหล่านั้นได้หวาดหวั่นด้วยมรณะภัยคุกคามแล้ว ตาพีตาเหสูงมรณะพยัตตักขิตามรณะพยตักขิตา ด้วยเหตุนั้นสุราในท้องของหญิงเหล่านั้นจึงส่างคลายไป เตนะตาสังกุชิยังสุราชิรินะคำคล้าไปแก่แล้ว ชิรธาในความคำคล้านะแปลว่าชีรินะ พืชพืชอีเป็นอีด้วยชีริ ใกล้จบยังอาจะจบแล้ว สายของนางวิสาขานะ พระศาสดาทรงหายไปณบัลลังก์ที่นั่งทรงยืนอยู่บนยอดภูเขาสิเนรุทรงเปล่งพระรัศมีจากพระอุณาโลมเนี่ยอุณาโลม พระศาสดา นิสินนะปัลลังเกอันตระ หิโตอันตระหิโต สิเนรุสิเนรุมุทนิ มุทนิ สิเนรุมุทนิอาทัตตวา อุณาโรมโตอุณาโรมโตรังสิงวิสัจเจตวา ขณะนั้นเป็นเหมือนมีพระจันทร์ขึ้นตั้งพันดวง ตังขนันเยวะ จันทสหัสสุขมนังวิยะอโหสิ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสเรียกหญิงเหล่านั้นมาแล้วตรัสว่าพวกเธอ เมื่อมาสำนักของเราประมาทแล้วหาควรไม่ อัทสัทธาตาอิทิโยอามันเตตวา ตุเมหิมะมะสันติกังอาคัจฉมานาหิปะ ปะมัตตาหิอาคันตุงนวัตติ ตุมหากังหิปมาเทนะมาระกายิกาเทวตาโอตารังรปิตวาตุมเห หะสาหะสาทีนังอาการนัตฐานเอ หะสาทีนิการาเปสิ เพราะความประมาทของพวกเธอนั่นเองเทวดานับเนื่องในหมู่มารจึงได้ช่องให้พวกเธอทำกายละวิการหัวเราะมีหัวเราะเป็นต้น เพราะความประมาทนะประมาเทนะ ได้ช่องโอตารังละปิตวายังเธอทั้งหลาย การาเปสีให้กระทำซึ่ง กรรมทั้งหลาย หะสาทีนางมีการหัวเราะเป็นต้น ให้เธอทำกายวิการมีหัวเราะเป็นต้น เออสหัสอ่าหะสาทีทีนี้นะมีการหัวเราะเป็นต้น อาการนัตถาเนในที่ไม่ควรทำซึ่ง การหัวเราะเป็นต้น สหะอาหะสาทีนังนะ หะสิหะสิตะการหัวเราะหะสิตะ หะสะ หะสิตะ เออหะหะสิตะเนี่ยมันลงตะปัจจัยไปแล้วนะเป็นหะสิตะแต่หะสะในที่นี้เขาไม่ได้ลงนะเขาน่าจะลงแค่อะปัจจัยนะหะสะแปลว่าการหัวเราะนะหะสะเพราะมันหะสะธาตุในการหัวเราะ หะสะหะสิตะอย่างนั้นนะถ้าเป็นหะสิตะแสดงว่าเขาลงลงลงตะปัจจัยนะ เป็นหะ สิตะเนี่ย นี่ก็น่าจะแปลว่าการหัวเราะเหมือนกันนะหรือแปลว่าหัวเราะแล้วนี่แหละหะสิตุปาทจิต หะสิตุปาทจิตก็แปลว่าลงตะปัจจัยแล้วใช้เป็นนามนะจิตให้เกิดการหัวเราะแต่ในที่นี้เป็นหะสะไม่ได้ลงไม่ได้ลงตะปัจจัยนะนี่ลงอะปัจจัยเป็นนามกิจก็เป็นหะสาทีนังนะครับ บัดนี้พวกเธอทำการอุตสาหะเพื่อมุ่งให้ไฟมีราคะเป็นต้นดับไปจึงควร อิธานิตุมเหหิราคาที่นางอัคคีนัง นิพพาปนัฏฐายะนิพพาปนัฏฐายะอุตสาหังกาตุงวัตติการที่เธอทั้งหลาย กาตุงกระทำอุตสาหังซึ่งความอุตสาหะเพื่อ ยังไฟมีราคะเป็นต้นให้ดับนิพพาปนะนะเป็นเหตุกัด แล้วก็ไปหักฉัตถีด้วยนะหักฉัตถีเป็นฉัตถีกาลิตนะครับเข้านิพเข้ากับนิพพาปนะ นิพพาปนะนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนจากวัตวาเป็นอาหะได้นะครับก็จบแค่นั้น ขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ